ต่อจากนี้ผมจะมาสาธิตการเก็บคุณลักษณะสาย Data นะครับ โดยเฉพาะสาย Data ที่ จำเป็นจะต้องเก็บเนี่ย ต้องเป็น Data สายแล้วคุณลักษณะตรงตามที่เราต้องการ อย่างเช่น กันคูมอนตัวนี้เนี่ย ผมกำลังเตรียมทำกันคูมอนใช่ไหม ฉะนั้นกันคูมอนเป็น Data เหล็ก เราก็ต้องเลือก ร่างที่เป็น Data เหล็กมาทำนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถ ใช้อันนี้ที่เต็มเนี่ยไปใช้กับตัวนั้นได้ แต่ถ้าเราใช้ Data ที่มันไม่ใช่ Data เหล็กเนี่ย เราจะต้องเก็บมันซ้ำซ้อน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสกันเมลามอนตัวร่าง3เนี่ยมันเป็น Data ไฟใช่ป่ะ เราก็เลยจะไม่เก็บร่างนี้ เราจะไปเก็บร่างที่มันเหมือนกับตัวที่เราเล็งไว้นะครับ อ่ะผมจะเก็บร่างนี้แล้วกันโบมอน เพราะว่ามันเป็น Data เหล็กเหมือนกันคูมอน ทีนี้เทคนิคง่ายๆนะครับของการเก็บคุณลักษณะทำให้มันเต็ม 100% ตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามัน 0% อยู่นะครับ มัน 0% อยู่สาย Data เป็นเพียงสายเดียวเท่านั้นที่เก็บไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ อย่างชาวบ้านเขาเขาแค่ไปตีมอนที่ชนะทางมันก็เก็บได้ แต่สาย Data ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ สาย Data คือจะต้อง เก็บจากการ return เท่านั้นนะครับ return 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 อะไรก็ตาม return ไปเลย อย่างเช่นผมมีเปลือกไข่9อ่ะเปลือกไข่999 อันเนี่ยอย่างเงี้ย ทุกคนก็ดูว่าตอนนี้มัน ยังมันศูนย์อยู่เลยนะ ผมจะ return นะครับ ขั้นตอนง่ายๆ คือเอาร่างนั้นออกมา เอาคุณลักษณะที่เราต้องการอ่ะออกมาก่อน แล้วมายืนอยู่ที่หน้า ปุ่ม return แบบนี้ แล้วเราก็ใส่เปลือกไข่ไปนะครับป้าบ เราก็ return ไปเลย ได้ตังค์ด้วย ได้ตังค์ด้วยแล้วยังได้คุณมาอีกหนึ่งกองผมได้มากี่เปอร์เนี่ย59เปอร์ นี่จะเต็มอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไอ้ มันจะสุ่มมันจะสุ่มเกิดทั้งสองอันได้เลย บางทีเรา return มันอาจจะขึ้นตรงนี้ หรือมันอาจจะ return มันอาจจะขึ้นตรงนี้ ได้แล้วแต่ได้หมด นอกจากนี้นอกจากเปลือกไข่ยัง return อย่างอื่นได้อีกอ่ะผมจะ return อันนี้ดูนะครับ นี่ random ป๊าบ มาอีกแล้ว แม่งขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม ไอของฟรีที่ทุกคนทิ้งกันเนี่ย on ชั่วโมงเนี่ยบางคนแบบทิ้ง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 มันสามารถเอามาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้อ่ะเรายังมีอีก ผมยังมีอีกป๊าบ นี่จะเต็มอยู่แล้วจาก 59 ผม 79 แล้วเนี่ย ของฟรีๆแบบนี้ทุกคนเอามาสแกนได้เลย เอ้ยไม่ใช่เอามาสแกน เอามา return ได้เลยนะ มันช่วยเหมือนกัน ถ้าไหนๆเราจะทิ้งแล้วเนี่ย หรืออาจจะเป็นไข่ระดับต่างๆ เนี่ย ทุกคน ระดับต่างๆ แบบอะไรที่อยู่ในกล่องแบบนี้อ่ะผมจะส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเอาพวกนี้มาใช้ใช่ไหมผมก็จะ return นะครับ ป๊าบ พอมันเต็มแล้วเนี่ย พอมันเต็มมันก็จะเต็มตลอด ขอแค่อย่าไปกดมันออกมานะครับ หมายความว่ายังไงถ้ามันเต็ม หมายความว่าเวลาเราตีมอนชนะทางเนี่ย damage จากการโจมตีเราจะเพิ่ม 100% ตรงนี้เข้าไปด้วย ฉะนั้นมันแรงขึ้นแน่นอน ก็อย่าลืมไปเก็บกันนะครับสำหรับสาย Data นี่แหละ เทคนิคง่ายๆ อะไรที่ return ได้ return ไปเลย แต่ต้องเป็นของที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะ จะได้ไม่เสียเปล่า เอ้ยผมมีอีกอันนึง ลองดูว่ามันจะขึ้นไหม ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ สามารถไปเก็บของ return กันได้นะครับ